ตอนนี้เราเดินมาถึงชายหาดปีเตอร์แพน ยามเช้า สวยงามมาก ตอนนี้เรามาห้องอาหารเพื่อทานข้าวเช้ากัน ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย เราจะไปพายเรือพายัพกัน เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกคลองเจ้า โดยวิธีการพายเรือไป ระยะทางประมาณกิโลกว่า ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ไปประจนภัยกันนะคะ โอ้ ธรรมชาติสองข้างทางเป็นป่าโกงกาง สงบร่มรื่น สวยงามมากเลย อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน น้ำใส เมื่อสักครู่เห็นปลากระโดด สวยงามมากเลยแต่ถ่ายไม่ทัน อันนี้เตรียมกล้องไว้ถ่าย โชคดีอาจจะได้ภาพนี้ขึ้นมา น้ำใส สะท้อนต้นไม้ ริมข้างทางนู่นนู่นบนข้างหน้าเห็นไหมปลากระโดดแล้ว โอ้เห็นไหมถ่ายทันไหม กระโดดนิดหน่อย เมื่อสักครู่กระโดดยาวข้ามคลองเลย น้ำใสเห็นต้นไม้ในน้ำเป็นกระจกเงาเลย ตกจมน้ำไปเลย <laughs> ผิดวิธี เจอฝูงปลา แต่เขาไม่กระโดดขึ้นมา ปลาตัวใหญ่ด้วย ผ่านไปแล้ว ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้ว เราเดินทางมาถึงน้ำตก ของเจ้าแล้ว เปียกปอนเลย ตอนลงจากเรือตกน้ำดีว่ากระเป๋าใส่ถุงพลาสติกไว้ ไม่เปียก เรามาถึงแต่เช้า ไม่เห็นคนเลย อ๋อ มีห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ เราลงไปที่น้ำตกกันเลย ทางลงไปน้ำตก ประมาณสามร้อยเมตร เหมือนประจนภัยอยู่ในป่า ชอบมากเลย ได้ยินเสียง จักจั่นหรืออะไร ดังตลอดเวลา ทางเดิน ทางหญ้า สะอาดสะอ้าน ไม่น่ากลัว ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้ว ทีแรกตั้งใจจะมาชมน้ำตกเฉยๆ แต่ตอนนี้ตกน้ำเปียกแล้ว ได้เล่นน้ำตกด้วยแน่ๆเลย สิ้นสุดทางเดินปูหิน ผจญภัย ทางเดินทรายต่อไปอีกเล็กน้อยมั้ง แต่โชคดีไม่ต้องปีนป่ายอะไรเจ้าเรียบร้อยแล้ว ได้เล่นน้ำแล้ว ระวังนะ โอ้ยกลายเป็นมันไม่จม รถที่โรงแรมมารับไปที่เกาะกูดอ่าวพร้าวบีชรีสอร์ท เดินทางไปที่โรงแรม ที่พักที่สอง ห้องพักน่ารักดี
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ มันจะชอบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ เฮ้ยอยู่ก็จะตรงนี้
เชือกคงเชือกขาด
ตรงนี้ดิ